สวัสดีครับ วันนี้ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจในการดูนิทรรศการ งาน 9 ปีรำลึกใต้ร่มพระบารมี ศิระกรานภูบาลนวมินทร์นะครับ ใต้ตึก100 ปีสมเด็จพระศรีนครินทร์โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ขอเชิญมาชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันนวมินทรามหาราชจัดตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 16 ตุลา 2568 วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีวันที่ 9 ตุลาคมนะครับ งานนี้จัดครบ 9 ปีรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเขาได้จัดนิทรรศการของท่าน ได้อย่างสวยงามและก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เชิญชวนมาชมนิทรรศการได้ตามกำหนดเวลา ของวันที่เขาจัดนิทรรศการนี้นะครับ ระลึกถึงพระองค์ท่านเป็นได้ทั้งนักปราชญ์นักวิชาการ นักกีฬา นักวิทยาศาสตร์ นักพัฒนาในการพาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า โดยเฉพาะพัฒนาในด้านเศรษฐกิจพอเพียง จนดังไกลไปทั่วโลกนะครับ
หลังจากที่พระบรมชน และวิชาชีพ คุณวัชรินทร์น้อยเหลิม คุณสุริยา ประพันธ์ คุณอรยา นิคม กาญจนาภรณ์ วงศ์พันธ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำรัสที่จะให้ราษฎรนั้นสามารถพึ่งพาตนเองได้ ราษฎรให้พระราชทานให้ประชาชนได้เรียนรู้และพัฒนา ล้วนเป็นประโยชน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำรัส ผู้ถวายงาน เป็นตัวแทนคนไทยถึงความเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ให้ทรงเพื่อประชาชนไทย
ขอระลึกถึงพระองค์ท่านด้วยใจบริสุทธิ์อย่างสุดซึ้งอยู่ในใจ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการเสื่อมคลาย ถึงชั่วนิรันดร์นะครับ
ที่ทรงศึกษา และทรงส่งเสริมและพัฒนาภาคภาษาไทยประเทศ การประดิษฐ์คิดค้น เห็นได้จากผลงานฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ทรงออกแบบและออกแบบและออกแบบ และให้เกียรติยุทธศาสตร์เป็นสถาบันประเทศ มีผลงานที่เป็นที่และทรงพัฒนา
วันนี้ผมได้พาท่านมาชมนิทรรศการใต้ร่มพระบารมีศิระกรานพระภูพานนวมินทร์ ขอลาท่านแต่เพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ